ครับผม จังใดกะนะครับ บ้านเฮาคือเก่า คือเก่า บ้านเฮาคือเก่า คือเก่า แต่ว่าต้องไปอีกมุมหนึ่งเด้ มันค่อยสิได้วิวพระอาทิตย์ตกดิน ตะเว็น แต่ว่าสิได้เห็นพระอาทิตย์ตกดิน โอ้โห ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็กะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดนะ เมื่อกี้ไปอ่างเก็บน้ำคือกันนะครับ อ่างเก็บน้ำหรือเขาเจ้าสิเอิ้นเขื่อนนะครับ เขื่อนห้วยหลวง อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับผม เขื่อนห้วยหลวงนะ อันนี้ก็อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดคือกัน ใหญ่พอๆ กันนะครับผม ก็อันนี้อยู่หนองแสงนะครับ อันนั้นอยู่อุดร เขตอำเภอเมืองอุดรนะครับผม อันนี้อยู่เขตอำเภอเมืองอุดร มันก็สิเป็นแบบติดแบบหลายหม่องอะนะ อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นอำเภอหนองวัวซอนะครับผม สำหรับอ่างเก็บน้ำไอ้ห้วยหลวงนะครับผม อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดอยู่หนองแสงเลยนะครับเนี่ย อยู่ในหนองแสงเลยเนี่ย อันนี้อยู่ในเขตอำเภอหนองแสงเลยนะครับผมเนาะ กับบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ นะครับผมพี่น้อง เอาภาพผมมาเบิ่งบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ นะครับผม อยู่นี่ก็จะเห็นวัดคือกันได้เนี่ย พู้นนะครับผม วัดอยู่เทิงภู พวกเจ้าเห็นบ่ เห็นพระบ่ พระองค์สีขาวๆ คือกัน สีขาวๆ คือกัน พู้นนะ เดี๋ยวภู อันนี้หลวงพ่อทันใจนะครับผม หลวงพ่อทันใจวัดภูทองเทพนิมิตรนะครับผม อยู่ด้านบนนะครับผม อยู่ด้านบนนั่นนะ อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดนะครับผมนะ อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาด อันพุ้นก็อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับ แถวนี้เขาเจ้าสิเอิ้นอ่างเก็บน้ำครับผม มันไม่ใช่แบบ ถ้าเขื่อนมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ เขื่อนมันจะใหญ่เหมือนเขื่อนอุบลรัตน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยู่นี่มันบ่เป็นเขื่อน มันก็ได้ว่าอ่างเก็บน้ำนะครับผม เบิ่งดูฝนพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นฝนตกเด้อพุ้น ทางพุ้นฝนตก เขาสิได้เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินบ่ล่ะ ก็กะว่าจะพา FC มาดูพระอาทิตย์ตกดินนะวันเนี้ย นั่งเล่นชิวๆ อยู่ริมน้ำนะครับผม ก็แบบผ่อนคลาย พักผ่อนไปในตัวนะครับผมเนาะ นี่แหละ อยู่บ้าน อยู่อัน นั่งเล่นอยู่ในรถ เนาะ ก็เที่ยวเลาะไปเรื่อย เลาะไปเรื่อยนะครับผม เลาะไปเรื่อย ใส่แว่นตาดำก่อน มันค่อยมั่นใจ เลาะไปเรื่อย เลาะไปเรื่อยครับผม กับน้องเชฟนะครับผม เลาะไปเรื่อยกับน้องเชฟ มื้อนี้น้องเชฟพาเลาะ ชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ ชอบธรรมชาติแบบนี้แหละ เขาเจ้าก็มาหาปูหาปลาอยู่เด้ เขาเจ้าก็มาตกปลาอยู่เด้ ไปไกลปานใดกลับมาบ้านเจ้าของคือเก่าเนาะครับผมเนาะ บ้านเราก็มี บ้านเราก็มี ข้อยอยากจะบอกว่า ข้อยโดนล้อมไว้หมดแล้ว คือสิบ่ได้เบิ่งดอกพระอาทิตย์ตกดินนะ <laughs> ล้อมไว้หมดแล้ว คุณโดนล้อมไว้หมดแล้วนะครับผมเนาะ แต่ว่าทางหนองแสง ทางบ้านหนองแสงบ่มีฝน แต่ว่าแถวนี้มีฝน คือแบบโดนล้อมไว้หมดแล้วอะ ว่าสิเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน สิได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินบ่มื้อนี้ แต่ด้านโน้นคือแบบมันสว่างแล้วนะ ด้านโน้นมันสว่างแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมโดนล้อมไว้หมดแล้วนะครับผมเนาะ โดนล้อมไว้หมดแล้ว มืดตึ๊บมาเลย มืดตึ๊บมาเลยพุ้นนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง มืดเลย แต่ทางบ้านหนองแสง ทางบ้านหนองแสงยังฟ้าใสอยู่ โอ้ นี่นะครับ มืดไปแล้ว โอ้ย อันนี้มืดคักเลยพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มเป็นตาย้านนะ ฟ้าฝนไหม เออ พี่น้องเอ้ย สิได้เบิ่งบ่เนาะพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าทางพุ้น แบบทางที่พระอาทิตย์ตกดินนะ มันสว่างแล้วเด้ สองจิตสองใจ สิได้เบิ่งบ่พระอาทิตย์ตกดินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นะ คิดเบิ่งเอา ก็ข้อยอยากจะบอกว่า <coughs> อันทางพุ้น ทางพุ้นน่ะฟ้าแจ้งจ่างป่าง แต่หม่องข้อยอยู่น่ะมืดตึ๊บพุ้นน่ะ เทิงหัวพุ้น นะครับผม ก็ โอ้ย บักหล่าเอ้ย พ่อแม่สิเป็นจั่งใดน้อ พ่อแม่สิบ่ห่วงบ่น้อ ขี่รถแบบสวีทสวาทแท้เนาะ วัยรุ่นครับ วัยรุ่นฟันน้ำนม เบิ่ง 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 วัยรุ่นฟันน้ำนม โอ้ วัยรุ่นฟันน้ำนม เอาดูเอายกล้อบัดนี้เอายกล้อเอาเลยสิต่ำกันเนาะสู ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลย โอ้วัยรุ่นนะ ยังมีอยู่ นะไปเที่ยวกับมื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้ไปเที่ยวกับ family บ้านนา ไปเที่ยวกับบ่าวบ้านนานะครับผมเนาะ นี่ครับผม ไปเที่ยว กับบรรยากาศมานั่งเบิ่งบรรยากาศ สวยๆนะครับผม คือบางเทื่อ นะครับผม บางครั้งเราก็ นะต้องการแบบ ข้อยก็ บ่ได้หยังดอก ก็ บางครั้งก็อยากมาอยู่แบบเนี้ยอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบรรยากาศ นะครับผมอยู่กับท้องน้ำ สายลม เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีจริงๆเบิ่งหลอดบรรยากาศดีขนาดนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ข่อยก็ถึกล้อมไว้เบิดแล้ว วัยรุ่นเด็กน้อยครับผมอายุโอ้ยจบป.6 ไปเด็กน้อย ขับรถ ก็ได้ เป็นตาย้าน ครับผมสุดยอดกับบรรยากาศ เบียร์เย็นๆมานั่งกินเนาะ นั่งผมก็รอ ผม คือยังไม่ท้อ ฝนตกก่อน ค่อยๆสิเมื่อบ้าน ค่อยมานั่งเบิ่งบรรยากาศนะครับ มานั่งดูบรรยากาศ นั่งเล่นไปครับนั่งเล่น นั่งเล่นนั่งหัวไปบ่มีหยัง สุดยอด บ้านเรามันก็มีที่สวยๆให้ดูอยู่นะครับ บ้านเฮามันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเฮา วันนี้ก็จะไปวันนี้ไปไหนมั่งนะ วันนี้ไปวัด อิหยังก็ เขา อิหยังก็วะ ช่องหยังวะ ช่องชาติ วัดเขาช่องชาติไปวัดเขาช่องชาติ เราไปห้วยหลวงนะครับผมอ่างเก็บน้ำหรืออ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนนี่แหละบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าจังไดนะแต่แถวนี้เขาจะเอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงหรือเขื่อนห้วยหลวงนั่นแหละ แล้วตอนนี้ก็มาที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยสัมภาษณ์นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยสัมภาษณ์นะครับผมบรรยากาศบ้านเฮา อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับผมใครแบบ ก็นะก็ไปท่องเที่ยวผมก็ไปพาพวกเจ้าไปเบิ่งหม่องงามๆก็ นั่นแหละก็เลยแบบว่า พาเบิ่ง สถานที่สวยๆเที่ยวพักผ่อน พักกายพักใจไปเรื่อยไปด้วยนะครับผม คือที่แบบ อยู่บ้านบ่แม่นหยังเดะ มันก็บ่มีคลิปหยังถ่ายคลิปถ่ายก็สิว่าตัดหญ้า ดำนา มันก็เลยแบบ เอาหาหม่องวิวบรรยากาศดีๆ สวยๆ ให้ FC เบิ่ง ข้อยก็เลยได้มา พามา พาไปเที่ยว พาไปเล่นนะครับ มื้อนี้พอดีฝนไม่ตกนะครับผม บรรยากาศดีก็เลยแบบพา FC เลาะนิดนึง เลาะไปเรื่อยนะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆ นี่นะครับ อำเภอหนองวัวซอ อำเภอเมือง แล้วก็หนองแสงนะครับ มื้อนี้ได้ไปเที่ยวสามหม่องเด้ อันหม่องเขื่อนห้วยหลวงนั้นก็อยู่อำเภอเมืองอุดรนะครับผม อยู่เขตอำเภอเมืองอุดรนะครับผม วัดเขาช่องชาตินะครับผม เขาช่องชาตินั่นก็อยู่อำเภอหนองวัวซอนะครับผม ส่วนอ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดนี่ก็อำเภอหนองแสงนะครับ บ้านหนองประเสริฐ อำเภอหนองแสงครับผม นี่ในเขตพื้นที่บ้านหนองประเสริฐ อำเภอหนองแสง ใครอยากมาเที่ยวมาเล่นแบบพักผ่อนบรรยากาศดีๆ มาปิกนิกกันท้าย แนะนำเอารถกระบะมาก็จะดีนะ มันก็จะได้แบบนั่งท้ายกระบะแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆ นะ อ่างเก็บน้ำห้วยสามพาดนะ เป็นที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งนะครับผม บรรยากาศดีๆ นะครับผม วิวสวยๆ นะ FC ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวก็แวะมาได้นะครับผม แวะมาเล่นมาเที่ยวได้ ก็ตามสถานที่นะครับผม ตามรอย family บ้านนาไปก็ได้ family บ้านนาไปหม่องใดก็แวะไปเล่นนำครับ ไปเบิ่งนำครับผม บรรยากาศสวยๆ นะครับผมเนาะ ก็ฝากนะครับ บ้านเฮามันก็ยังมี บ้านเรามันมีที่เที่ยวกันเยอะแยะนะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมนะครับผมนะ ถึงผมสิไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ลาว แต่ว่าผมก็บ่ลืมบ้านเกิดของเฮานะครับผมเนาะ <laughs> บ้านเฮามันก็ส่ำนี่ล่ะ โอเคครับผม บ๊ายบาย คลิปนี้เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่านะ สวัสดีครับ